รวมนะครับเขาเรียกว่าศูนย์รวมแอปช้อปปิ้งออนไลน์ ในนี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์ของพี่ๆทุกคนเลย เมื่อกี้นะครับพี่ๆเห็นแล้วกระเป๋าที่หนึ่งคือเว็บไซต์ indeem dot com มันเป็นเว็บไซต์ของพี่แล้ว นะครับคราวนี้พี่จะมีเว็บไซต์ที่สองด้วยที่มาพร้อมกันเลยคือพันล้าน dot com ครับเป็นศูนย์รวมแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee เจ ดี นะครับ Big C Lotus นะครับอีกเยอะแยะมากมายนะครับแม้แต่กระทั่งนะครับการบินไทยนกแอร์แอมเบรตกาตานะครับ GrabFood ก็ยังมีเลย ที่เด็ดกว่านั้นนะครับ แอปพลิเคชันจองโรงแรมระดับโลกครับ ไม่ว่าจะเป็น Agoda Airbnb Booking ครับล้วน นะครับอยู่ในพันล้าน dot com แล้วพันล้าน dot com มันคืออะไรครับ ที่นี่ครับจะเป็นศูนย์รวมแอปช้อปปิ้งของพี่ และจะทำให้พี่มีรายได้กระเป๋าที่สอง นะครับซึ่งกระเป๋าที่สองนะครับตรงนี้จะมีรายได้ทั้งหมดสี่ช่องทาง ผมจะมาลงรายละเอียดให้ดูเลยนะครับว่าสี่ช่องทางมีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ หน้าตาของพันล้าน dot com สักครู่นะครับล้าน dot com นะครับ พันล้าน dot com ของเราเนี่ยมีรายได้ทั้งหมดสี่ช่องทางช่องทางที่หนึ่งครับ นะครับ เราเรียกว่า เราช็อปเองครับ เราช็อปเองนะครับเราช็อปเองคืออะไรเราทุกคนนะครับจะมีเว็บไซต์พันล้านเป็นของตัวเอง พอเราเป็นสมาชิกของ อินดีม ครับนั่นคือกระเป๋าที่หนึ่งกระเป๋าที่สองเราจะเอารหัสสมาชิกเดิมนั่นแหละมาล็อกอินในพันล้าน dot com ซึ่งพอพี่ล็อกอินในพันล้าน dot com นะครับพี่จะได้เว็บไซต์เป็นของตัวเองจากนั้นพี่เข้าไปช็อปเลยครับ ในพันล้าน dot com นะครับจะเป็นศูนย์รวมนะครับช้อปปิ้งทุกอย่างเลยในนั้น พี่จะช็อป Lazada ก็ได้เพราะนะครับผู้บริหารของเราท่านไปเจรจามาหมดแล้วครับว่าทุกแอปพลิเคชันนะครับในนี้ เขาจะพาเราไปเจอ cashback ครับนั่นก็คือรายได้ cashback คือนะครับส่วนแบ่ง เงินคืนมาหาเรานั่นเองครับเวลาพี่ช็อป Lazada นะครับพี่เข้าผ่านพันล้านแล้วไปช็อป Lazada จะให้เราคืนกลับมาสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากยอดใช้จ่ายดังนั้นครับ แค่ช็อปครับก็จะได้ตังค์กลับคืนมานะครับช่องทางที่หนึ่งก็คือเราเข้าไปช็อปเองครับเปลี่ยนรายจ่ายในชีวิตประจำวันพี่กลับมาเป็นรายได้ ง่ายๆแบบนี้แหละ นะครับสะดวกด้วยแล้วก็มีรายได้กลับคืนมาด้วยนะครับช่องทางที่สองครับ นะครับเราเรียกว่าเราสามารถที่จะแชร์หน้าเว็บพันล้าน dot com ของเราออกไปในโลกออนไลน์ครับ เราแชร์ครับ นะครับ เราแชร์ ออกไปในโลกออนไลน์ครับแชร์ไปเลยครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะครับ Facebook นะครับ Instagram Twitter แชร์ไปครับเราล็อกอินเว็บไซต์ของเราเสร็จแล้วเราแชร์ใครก็ตามครับที่เขาเข้าไปช็อปนะครับ ในเว็บไซต์ที่เราแชร์นะครับสักครู่นะครับ ที่เข้ามาช็อปในเว็บไซต์ที่เราแชร์ครับ เขาเหล่านั้นครับเขาจะได้ช็อปเลยนะการช็อปเนี่ยมันมีสอง step ครับ สองจุดหนึ่ง ครับ นะครับ สองจุดหนึ่ง คือ เขาเหล่านั้น นะครับช็อปเลย ถ้าเขาช็อปเลยนะครับ เขาจะเข้าไปช็อปในเว็บไซต์ของเรา cashback ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับจะวิ่งเข้าบัญชีเราครับนะครับ cashback ครับ เป็นเงินนะครับทุกท่าน นะครับ cashback จะวิ่งเข้าบัญชีเราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ สองจุดสอง ครับ สองจุดสอง ถ้าเขานะครับขอสมัครนะเขาสมัครต่อจาก ที่เราแชร์เนี่ย มีลิงก์ให้กดสมัครครับ ถ้าเขาไปกดสมัครนะครับเพื่อนเราสมัครครับ สมัครนะต่อจากเราที่เราแชร์ไป เขาจะเป็นนะครับสมาชิกที่ติดกับเราเขาจะมีเว็บไซต์พันล้านเป็นของตัวเองนะครับแต่ว่าการที่เพื่อนเราไปช็อปในเว็บไซต์ของเขาเองที่เกิดจากการสมัครต่อจากที่เราแชร์ เขาจะอยู่ในนะครับหนึ่งในส่วนของร้านค้าเราในพันล้านดังนั้นเวลาเพื่อนช็อปไปนะครับถ้าเพื่อนเกิด cashback นะครับสมมุติอย่างนี้ ปกติแล้วอ่ะ ถ้าพี่ช็อปเนี่ยพี่ได้ cashback ร้อยหนึ่งพี่จะได้ร้อยหนึ่งเลย แต่ในกรณีของเพื่อนเรามาสมัครต่อจากเรานะครับ cashback ที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ตามครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นร้อยหนึ่งเพื่อนจะได้แค่นะครับ สามสิบสามบาทครับหรือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วนะครับ อีกนะครับ นี่คือเพื่อนนะครับ ที่สมัครต่อจากเราแล้วอีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเป็นของเป็นของเราครับวิ่งเข้าบัญชีมาหาเราครับ นะครับแบบนี้เลย เนี่ย ดังนั้นครับ นั่นหมายความว่าการที่เราแชร์ออกไปญาติพี่น้องเราเพื่อนเราเขาเข้ามาเป็นสมาชิก เขาขอสมัครพันล้านเฉยๆเนี่ย เขาก็จะได้เว็บไซต์พันล้านเป็นของตัวเองแต่เขาจะได้ cashback เพียงแค่นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด แต่ที่เหลืออีก หกสิบเจ็ด จะวิ่งเข้าบัญชีของเราครับนั่นหมายความว่าเราสามารถนะครับสร้างรายได้จากการช็อปของคนอื่นด้วยผ่านพันล้าน ดอท คอม เอาละสิครับเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมนะครับส่วนช่องทางที่สามครับพี่ๆสักครู่นะครับขอเปลี่ยนหน้าใหม่นะ ช่องทางที่สามครับ คุณก้องครับประธานของเราครับคุณก้องอัครนิพนธ์ท่านให้เรายกเอาผังองค์กรทั้งหมดเลยครับในกระเป๋าที่หนึ่งในเว็บไซต์ อินดีม ซึ่งพี่จะมีลูกค้าประจำนะครับที่อยู่ในองค์กรพี่ว่าจะทีมซ้ายหรือทีมขวามากถึงสองล้านคนยกมาตั้งพี่ๆครับ ทั้งสองล้านคนเหล่านั้นล้วนแต่เป็นสมาชิกในอินดีมทั้งหมดเขาเหล่านั้นล้วนแต่จะเป็นเจ้าของเว็บไซต์พันล้านเหมือนพี่เลย เขาจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองดังนั้นทุกการช็อปของคนทุกคนที่อยู่ในพันล้าน ดอท คอม นะครับ ของเขาเองซึ่งเขาเป็นหนึ่งในนะครับสองล้านคนของเราเนี่ย cashback ที่เกิดขึ้นครับ ถ้าเขาได้เท่าไหร่พี่จะได้ด้วยครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ก็คือครับ การช็อปขององค์กรในกระเป๋าที่หนึ่งของเราครับ นะครับ ซึ่งทุกคนครับ ทุกคนสองล้านคนเขามีเว็บไซต์พันล้านเป็นของตัวเอง ทุกครั้งที่เขาช็อปอะไรก็ตามทุกวินาทีถ้าเขาช็อปสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เขาเข้าไปช็อปผ่านพันล้านดังนั้นทุกคนนะครับทั้งสองล้านคนในอนาคตเขาจะช็อปในพันล้านของตัวเองขนาดตัวพี่มีพันล้านเป็นของตัวเองพี่ยังไม่ช็อปที่อื่นแน่นอนถูกไหมครับ ดังนั้นทั้งนะครับทั้งหมดเลยสองล้านคนเขาจะช็อปของตัวเองแต่ทุกๆการช็อปของเขาเหล่านั้นเขาได้ cashback สมมตินะครับ อ่าสองล้านคนของเราใครก็ตามครับเขาไปช็อปนะใน Lazada ซึ่งเข้าผ่านพันล้านเขาช็อปไปพันหนึ่งเกิด cashback มาร้อยหนึ่งครับ สมมติว่าเกิด cashback มาร้อยบาทนะครับ พี่นอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับพี่ก็จะได้ด้วยครับ ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนในองค์กรเราได้ ร้อยบาท เพราะเขาช็อป Lazada ไปพันหนึ่งนะครับได้สูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือร้อยหนึ่ง ตัวเราเองครับนอนอยู่บ้านเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะวิ่งเข้ากระเป๋าของเราครับ อัตโนมัติเลยทุกวินาทีที่เขาช็อปสำเร็จ เห็นไหมครับ กระเป๋าที่สามนี่มันสุดยอดมากๆทุกท่านลองนึกดูสิ ในอนาคตอันใกล้นี้คนไทยจะช็อปเป็น นะครับคนไทยจะหันมาใช้แพลตฟอร์มอย่างนี้มากขึ้นเพราะอะไรครับ แพลตฟอร์มพวกนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราสะดวกสบาย มันเข้าสู่ยุคของ lazy economy ครับเป็นยุคที่ทุกคนสะดวกสบายเลยไม่ต้องไปไหนนะครับ Big C Lotus Seven Central เขาบริการส่งถึงบ้านแล้ว แล้วยิ่งกว่านั้นครับเราสามารถช็อปผ่านโทรศัพท์และเรายังจะได้เงินกลับคืนมาด้วยและที่สำคัญนะพี่เริ่มกระเป๋าที่หนึ่งแล้วพี่ได้กระเป๋าที่สองมาด้วยสุดยอดไหมครับ แล้วตัวนี้นะ ไม่ได้เฉพาะพี่คนเดียวนะครับ ตรงนี้คุณก้องวางระบบมาน่าสนใจมากๆครับเพราะว่าอะไรครับ รายได้ตรงนี้จะยิงขึ้นผังครับทั้งหมดเลยยี่สิบชั้นมาลงรายละเอียดกันตรงนี้พี่จะเห็นถึงความว้าวครับ ว่ายี่สิบชั้นเนี่ยมันยังไงนะครับ ยิงขึ้นผังถึงยี่สิบชั้นเลยนะครับ ช่องทางที่สามนะการยิงขึ้นผังอย่างนี้ครับยี่สิบชั้นนะครับสมมติว่าตัวพี่เองอยู่ตรงนี้ แยกเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับนะครับเนี่ยไอ้นี่เป็นชั้นๆนะครับแต่ทุกคนจะติดตัวได้สองคนหมดผมไม่เขียนนะ ผมเขียนอ่ะสมมุติว่า คนนี้คือชั้นที่หนึ่งคนนี้คือชั้นที่ยี่สิบก็แล้วกันนะครับชั้นที่ยี่สิบนะครับมันย่นระยะไปอ้าว ถ้าเต็มยี่สิบชั้นนะครับเต็มผังเลยพี่จะมีคนถึงสองล้านคนนะครับพี่ๆนะครับผมไม่ได้เขียนนะเอามาฝั่งนี้หนึ่งล้านนะครับฝั่งนี้หนึ่งล้านคนนะครับ สมมุติว่านายคนนี้ครับคนที่นะครับสักครู่ คนที่ชั้นที่ยี่สิบเนี่ยเขาเข้าไปช็อปครับ นะครับเขาเข้าไปช็อปสักครู่นะครับ ขอลบก่อน เดี๋ยวไม่สวย โอเค นะครับ นายคนที่ ยี่สิบ เข้าไปช็อปในพันล้าน .com นะครับ เข้าไปช็อปในพันล้าน .com ที่ Lazada เขาได้นะครับ cashback ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ คนชั้นที่ สิบเก้า เนี่ย นายนี้นะครับ จะได้ด้วย สองจุดห้า บาท เป็นไงครับ สุดยอดไหม สิบแปด ก็ด้วย สองจุดห้า บาทครับ มันจะวิ่งขึ้นมาหมดเลยครับ สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม จนกระทั่งถึงตัวพี่ สองจุดห้า บาท เนี่ยครับ จะได้ทุกคนเลย เห็นไหมครับ คนชั้นที่ ยี่สิบ คนนี้เขาได้ร้อยหนึ่ง สิบเก้า จะได้สองบาทห้าสิบ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า วิ่งจะถึงพี่เลย นี่คือการกระจายรายได้สู่สังคมอย่างยุติธรรมครับ ไม่ใช่เฉพาะพี่ได้คนเดียว ตรงนี้เราไม่ได้เอาจากเขานะ บริษัทมีนะครับ มีส่วนแบ่งยิงขึ้นผังอัตโนมัติได้จากบริษัท ไม่ได้ได้จากเพื่อนๆของเรานะครับ ไม่ได้ไปรอส่วนแบ่งจากเพื่อนนะครับ เพื่อนก็ได้เต็มๆของเพื่อนเลยนะครับ ชั้นที่ ยี่สิบ เนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำของเรานะครับ อยู่ในกระเป๋าที่หนึ่ง เขามีเว็บไซต์พันล้านเป็นของตัวเอง ดังนั้น การที่เขาช็อปนะครับ ได้ cashback เท่าไหร่ เราจะได้ด้วยตามระบบที่บริษัทวางไว้ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือการกระจายรายได้ นี่แหละครับคือช่องทางที่สามนะครับ คราวนี้ครับพี่ๆ ยังมีช่องทางที่สี่อีกครับ ที่ผมบอกแล้วว่าน่าสนใจมากๆครับ ช่องทางที่สี่ ฮะ
จะสามครึ่งแล้ว
โอเคครับ ช่องทางที่สี่ครับนะครับ คนใต้องค์กรของพี่ เขาเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเจ้าของเว็บไซต์พันล้าน เขาก็สามารถที่จะแชร์ได้เหมือนพี่ เห็นไหม ถ้าเขาแชร์ออกไปครับ เพื่อนฝูงเขาซื้อ เขาได้ cashback เท่าไหร่ครับ พี่จะได้ด้วย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องยิงขึ้นผังตามอัตโนมัติครับ เพราะว่าระบบถูกวางไว้อย่างนั้น ทุกครั้งนะครับ ที่คนในองค์กรของพี่แชร์ไปแม้แต่กระทั่งนะครับ ชั้นที่ ยี่สิบ เนี่ยนะ เนี่ยเขาแชร์นะ ผมเขียนย่อๆแล้วกันนะ เอาละครับ ยี่สิบ เนี่ยเขากดแชร์ออกไปครับ คนชั้นที่ ยี่สิบ สมมุติว่านะครับ เขาได้ cashback มาจากการแชร์เขาได้มา หกสิบเจ็ด บาทนะครับ หกสิบเจ็ด บาทนี้นะครับ จะถูกยิงขึ้นผังนะครับ ที่ อ่า เขาเรียกว่าอีกส่วนหนึ่งครับ จะยิงขึ้นผังอีก ยี่สิบ ชั้นเหมือนกัน จะขึ้นมาเลยครับ หาทุกคนเลยนะครับ จนกระทั่งถึงตัวพี่ด้วย ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ของ หกสิบเจ็ด บาท เป็นไงครับ นี่คือทั้ง สี่ ช่องทางนะครับ ของพันล้าน ดอทคอม มันสุดยอดมากๆ พี่ทำทีเดียวเก็บเกี่ยวทั้งสองกระเป๋าเลยนะ อินดีมก็เก็บ พันล้านก็เก็บ แล้วพันล้านมันน่ามหัศจรรย์ครับ ในอนาคตนะครับ ถ้าพี่มีเต็ม สอง ล้านคนเกิดอะไรขึ้น ทุกคนจะใช้แพลตฟอร์มแบบนี้เป็นหมด เพราะทุกคนจะเข้าสู่ยุคแห่งความสะดวกสบาย ทุกการใช้จ่ายครับ มันจะวิ่งเข้าหาพี่นะครับ ถ้าเกิดว่านะ พี่นะครับ ตัวพี่เองมีลูกค้าประจำนะครับสองล้านคน ให้เขาเหล่านั้นนะครับ ซื้อผ่านพันล้านเนี่ยเอาแค่เขาได้ cashback กันแค่คนละพัน พี่ก็จะได้จากเขาด้วยครับที่ ยี่สิบห้า บาทต่อคนนะครับ ยี่สิบห้า บาทต่อคน คูณครับ คูณ หนึ่งพัน อ่าคูณ สอง ล้านขออภัยครับ สอง ล้านนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับพี่ ห้าสิบ ล้านครับ เป็นยังไงล่ะครับ วิ่งเข้าบัญชีพี่ จากกระเป๋าที่สองเนี่ย แบบนี้เลย เอาละครับ นี่คือกระเป๋าที่สองนะครับ โดยละเอียดนิดนึงนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ ว่ามันสุดยอดมันทรงพลังขนาดไหนเครื่องมือนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผมโค้ชนัทนะครับ ก็จบนะครับกระเป๋าที่สองไว้เท่านี้ เดี๋ยวเรามาตามกระเป๋าที่สามมาต่อครับ สวัสดีครับ